กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วนะก็เป็นงานดีภาพสวยนะห้ามพลาด ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโซโลคาบา พับจี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact เกมบอลแพ็คต่างๆเยอะแยะมากมายนะไปดูที่เพจหลักลงประจำนะฮะแล้วก็เว็บไซต์หลักของเรานะ โอท็อปอัพ ดอท คอม นะไปดูได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างมีแต่เกมใหญ่ๆนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Ragnarok Classic M นะนี่ท่านอาทิตย์ก็เล่นอยู่นะเติมใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี นะรับเติมทุกแพ็คเลยแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แพ็คกลางได้หมดนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะต้อง โอ Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมเนี่ยอันนี้สอนก่อนนะผมเกมภาพสวยมากนะฮะจาก store จีนนะฮะเอ้ยญี่ปุ่นนะฮะอันนี้สิงคโปร์มาแล้วนะฮะไทยยังไม่มานะผมนะอันนี้จะไม่ได้ปรับภาพนะครับอันนี้มีภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมนี่ฮะก็ฝึกสอนตามที่เขาบอกนะฮะนี่โดดโดดสวยมากนะครับมี หนึ่ง วี หนึ่ง สาม วี สาม ด้วยนะครับสนุกมีกาชานะฮะว่าจะได้ตัวไหนอันนี้ดันดันอันนี้ดันนะครับผมนี่โปรแกรมจำลองก็ตั้งปุ่มให้เลยนะครับง่ายๆยิงไปมีฟันนะผมตัวนี้เป็นตัวเล่นเบื้องต้นได้ดีนะมีทั้งปืนมีทั้งใช้อาวุธนะฮะได้สกง skill ได้หมดนะฮะแต่ละตัวมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ combo สกง skill ก็อยู่ที่เราจะใช้แบบไหนนะฮะนี่อันนี้ ulti นะครับผมเรียบร้อยฝึกเสร็จเดี๋ยวจับคู่นะฮะถ้าจำไม่ผิดนี่ซองจดหมายเล็งไว้แล้วครับมีจดหมายแจกนะฮะ character shop เปิดกาชาอยู่นี่นะครับนี่จะมีโหมด arcade ชื่อเราข้างบนเปลี่ยนได้นะครับรับของไปก่อนนี่เปิดกาชาเลยครับผมเฮ้ยทำไมมันให้เปิดเร็วจังวะตัวแจกแน่ๆเลย ไปครับผมฟังก์ชันนี้ก็ Arcade Mode นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ Real Time นะ จะมี Real Time อีกนะ อันนี้ Arcade Mode เป็นด่านนะครับผม เราจะจับคู่เจอกับ บอทนะฮะ นี่สลับตัวได้นะครับ สลับตัวล็อกล็อกโจมตี เออเราโจมตีตัวระยะใกล้ระยะไกลก็ได้นะครับ สองลุมหนึ่งก็ได้ ค่อยๆลุมแล้วก็ค่อยแยก หรือจะเดี่ยวๆก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยพุ่งพุ่งพุ่งฟันโป๊ะเนี่ย อย่างเงี้ยก็ยิงตามหลังปึ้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 งเนี่ย เนี่ยไอตัวนี้ดีระยะประชิดได้ระยะไกลได้ ไม่ต้องสนใจตัวอื่นนะเล็งตัวนี้ตัวเดียวเอ้ย มันแอบมายิงเราได้ยังไงครับผม ไม่โดนนะ ผมว่าฟันแหลกเลยนะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆก่อน เยี่ยงเรียบร้อยฮะ นี่เวฟแรกครับหนึ่งขีดหนึ่งครับชนะแล้วนะ เดี๋ยวเจอ real time จะลำบากกว่านี้ครับ <laughs> คือสวยมากนะตัวเดี๋ยวต้อง ออกไปปรับภาพให้มันสวยกว่านี้นะ เนี่ยเล่นง่ายนะภาพสวยด้วย ตัวละครเยอะมากนะครับ นี่นะ Go Match นี่ก็นี่น่าจะเป็น real time แน่ๆ สอง วี สอง นะ นี่เราก็เลือกตัวนี้มา Go Match Go Match นะ จับคู่จับคู่นะ เราจะได้จับคู่กับเพื่อนนะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามอีกสองคนนะ แม่งคล้ายๆ MOBA ท่าน นี่มาแล้ว นี่เราเนี่ยกับเพื่อน นี่เรากับเพื่อนข้างล่างนะฝั่งนู้นก็เป็น ตัวฟรีเหมือนผม กับตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เจอคนแล้วนะผม แบบ real time ก็จะไม่ง่ายเหมือนตะกี้นะ ตามนะผมถ้าเรายิง <coughs> ยิงไม่โดน ตามไปชิดไปเลย เฮ้ย สับสับ โอ้ย นี่ฟันระยะประชิด มันลุมเพื่อนเรานะคนเดียวเลยแต่เราพยายามตีคนนี้ เขาติดมุมแล้ว โดนนะฮะไปไหนก็โดนนะ <laughs> ล็อกเป้าไปแล้วผมชอบตรงมันมีล็อกเป้านี่แหละง่ายเลย เฮ้ย เอาดีครับผมก็ใช้ย่อยนะ ต้องกันนะลุยอย่างเดียว สวยสวยเนี่ย ติดตามผลงาน อย่าปล่อยติดตามผลงาน อย่างเงี้ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเวลาทางช่องลงเกมเนาะ เรียบร้อย เออ ไอตัวนี้มันดีตรงที่ว่า ยิงได้ฟันได้นะครับ ไม่โดนโอ้โห เพื่อนเราก็ไล่ล่าช่วยอยู่นะ ถ้าไม่ตาย ขาดอีกเยอะเลย เรียบร้อย ไม่ยากนะครับผมเล่นสนุกดี มีทั้งแบบ Arcade แบบ พี วี พี Real Time นะ จับคู่หาเพื่อนไต่แรงนะประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูก่อนเรามีห้าใบนะไปเปิดกระชา ก็หุ่นยนต์มีเยอะครับผมภาพสวยมากนะ นี่ออกจากแมตช์ก่อน นี่วันแรกรับของไปก่อนครับผม อ่ามีเลือกตัวละครได้ด้วยนะไม่รู้ว่าใครเก่ง เลือกไปมั่วๆนะ Daily Quest นู่นนี่นั่นนะนี่เคมได้ เนี่ยวันแรกแจกของ มาดูซองจดหมายก่อนนะแจกอะไรบ้าง ย้ำนะต่อ วี พี เอ็น สิงคโปร์นะ อย่าบอกนะว่าแจกตัวละคร แจกตัวนี้เลยครับ อาวุธชุด เดี๋ยวเราไปเปิดกระชาเล่นๆนะผม นี่ตัวไหนก็ได้เท่ๆมาเถอะนะฮะ อ๋อมีสิบใบพอดีเลย ตู้นี้ ที่เราเลือกไว้นะครับ ไม่ได้ได้ตัวม่วงนะ ได้ตัวม่วง ตัวนี้ไปนะครับ ก็แจกสามดาวหนึ่งตัวนะอันนี้ก็โอเคสิบใบแรก เดี๋ยวมันจะมีตั๋วอีกอันนึงอ่ะ อ๋อนี่ตู้เลท โอ้นี่ตู้เลทนะครับผม เนี่ยอันเนี้ย ได้ไหม โอ้อย่างเท่นะ ได้ตัวม่วงแยะสองดาว ก็มาลองเล่นดูแล้วกันนะฮะงานดีภาพสวยคอมโบมันๆนะฮะ มีให้เลือกระบบเพียบเลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ